Fight Super Bonus
Welcome back to TheChampion Muay Thai Show, our fifth bout tonight at fifty-two kilograms.
คู่ที่ ห้า ในค่ำคืนนี้ครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัมในมุมน้ำเงินครับ คนนี้มาจากอุดรธานีสังกัดค่าย แม็กซ์มวยไทยยิมครับ
Introducing our blue corner coming from Udon Thani province. He training out of Max Muay Thai Gym with professional records of forty-nine fights and thirty-six victories. Ladies and gentlemen, please welcome Petkla Isan Tractor. Welcoming your blue corner, coming from Udon Thani province, training out of Max Muay Thai Gym, forty-nine professional fights and thirty-six professional victories. Let's hear for Petkla Isan Tractor.
และนักชกในมุมแดงครับ คนนี้มาจากนครราชสีมาครับ ดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัมสังกัดค่ายสพรพิมลเจมส์เจ้าของฉายาไอ้หนูอภินิหารครับ
And his opponent in the red corner, he is the fifty-two kilogram champion, representing Nakhon Ratchasima province, training out of Saw Pon Pimon Gym, with professional records of forty-seven fights and thirty-two victories. Ladies and gentlemen, please welcome Sut Sakorn Saw Pon Pimon. And entering the ring right now is the fifty-two kilogram champion, representing Nakhon Ratchasima province, training out of Sopon Pimon Gym. Put your hands together for Sut Sakorn Sopon Pimon.
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ ห้า ของรายการครับสุดสาครสพรพิมลครับไอ้หนูอภินิหารจากนครราชสีมากับแชมป์หมัดหมาดนะครับจะเจอกับเพชรกล้าอีสานแทรกเตอร์จากอุดรธานีครับห้าสิบสองกิโลกรัม
เอาละครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสดบทเก๋าครับนักชกในมุมน้ำเงินจอมเก๋าในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับเพชรกล้าอีสานแทรกเตอร์นายอนุชาศรีรักษาครับจากอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนี่คือแชมป์จากรายการ The Global Fight Champion Challenge ในรุ่นพิกัด ห้าสิบสอง กิโลกรัมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะบอกว่าสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งสังกัดค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับ ไกลๆครับท่านผู้ชมครับศึกแชมป์ชนแชมป์กับคู่นี้ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงรุ่นน้องวัยสิบหกปีครับสุดสาครสพรพิมลครับชื่อจริงชื่อนายสาครสมุทรกลางไอ้หนูอภินิหารจากอำเภอสีคิ้วครับจังหวัดนครราชสีมา สิบหกปีเท่านั้นครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สามฟอร์มหลังชนะรวดครับจากสพรพิมลเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกนะครับในรุ่นพิกัดห้าสิบสองกิโลกรัม แต่ทางด้านเพชรกล้านี่บางกว่าก็จริงแต่ได้ลอยครับ
แล้วได้เก๋ากระดูกประสบการณ์นั้นเหนือกว่าแล้วครับ ในขณะที่สุดสาครนั้น เพิ่งที่จะกลับมาแล้วครับพอกลับมา หลังจากที่หยุดไปหลายเดือนแล้วครับกลับมาก็มาทำฟอร์มที่นี่แล้วก็ มาคว้าแชมป์ที่นี่แหละครับสุดสาคร
ไล่ตั้งแต่ชนะน็อกขุนศึกชอนคราชชนะน็อกเสือเสิร์ชครับจากกัมพูชาแล้วก็ชกในมวยรอบชนะฟ้าลิขิตศิษย์กำลังประเสริฐและก็ นัดชิงครับเอาชนะเพื่อนร่วมค่ายของเพชรกล้าครับนั่นก็คือยุทธจักรเพชรอาศิระครับเอาละครับจะแก้มือให้กับเพื่อนร่วมค่ายได้หรือไม่นะครับเพชรกล้า
อือหือ เพชรกล้าโยกพยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะแล้วครับเจอซ้ายหน้าของสุดสาคร
ครับพยายามจะเดินหน้าเข้าหาครับทางด้านเพชรกล้า แล้วก็ยก กระแทกซ้ายวัดระยะ ถีบด้วยซ้ายทันทีครับเพชรกล้า
พยายามโยก ตาจ้องเขม็งด้วยกันทั้งคู่เลยครับดูครับ พยายามจะสร้างจังหวะครับฉกฉวยจังหวะถีบซ้ายไว้ก่อนแล้วครับสุดสาคร
อายุห่างกันนี่ต้องบอกว่าเกือบสิบปีแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ไม่กลัวอยู่แล้วครับสุรกรทิ้งด้วยหมัดขวาเพราะว่าไฟชิงเนี่ยเจอกับต้องบอกว่ารุ่นน้าอย่างทางด้านยุทธจักรนี่สามสิบกว่าปีนู่นนะครับ
โอ้โห แก่กว่าเพชรกล้าเลยครับวันนั้น
ยุทธจักรนี่มีสามสิบสองปีแล้วครับ
สุดสาครนั้นเป็นหลานชายแท้ๆของแสนแสบสาวพรพิมลแล้วครับ มาแล้วครับแข้งขวาโอ้แล้วแกเตะนี่แกฝังเลยครับ ไม่ยอมให้คู่ต่อสู้นั้นได้โต้เลยครับเตะแล้วตั้งกำแพงขาไว้เลยครับมาอีกแล้วครับแข้งขวาของสุดสาคร
ครับ พยายามจะนวดด้วยแข้งครับเล่นงานฐานล่างบ้างครับ แล้วเพชรกล้าเอาคืนครับ ก็ซัดคืนทันทีเลยครับเพชรกล้า พยายามกระแทกซ้ายแล้ววางแข้งขวา
อือหือ
พยายามจะอาศัยสปีดการออกอาวุธครับ
เพชรกล้าพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับแม่มีลูกขู่ด้วยครับเพชรกล้าขยับเข้ามาแม่ ขู่ใครขู่ได้ครับขู่สุดสาครนี่คิด คิดคิดใหม่แล้วครับ
ถีบไว้มาแล้วครับหมัดขวาจังหวะเกี่ยวของธนาเพชรกล้าครับเล่นงานไปที่พับใน
โยกพยายามจะขยับเข้ามา สุดสาครหมุนออกข้างนิดเดียวเลยครับ
ครับเล่นงานไปที่ช่วงล่างครับทางด้านเพชรกล้ายังเข้าไม่ถึงตัวนักชกรุ่นน้องนะครับ เอาละครับตอนนี้กรรมการชัยนาหาวิเศษเรียกทางด้านสุสาครมาเตือนให้เดินครับ
อือหือ ขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอหมัดขวาสวนเอาละครับ จังหวะใครดีกว่าเท่านั้นเลยครับ
ครับมาครับหมัดหนึ่งสองแล้ววางด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้เพชรกล้าคืนไม่ได้ครับมาครับล็อกใน พยายามจะลัดเอวครับทางด้านเพชรกล้า
สมฉายาไอ้หนูอภินิหารเลยครับขยับโยก ดูครับ ถ้าไม่ชัวร์นี่ไม่ออกแล้วแข้งขวาของสุดสาคร เพชรกล้าซ้ายซ้ายวัดระยะ
ดึงไม่พ้นครับเพชรกล้าเอาละครับสุดสาครล็อกมาแต่เพชรกล้าลัดล่างครับสุดสาครตีแลกกันแต่ความชัดเจนอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรกล้าเลยครับ
เพชรกล้าขยับเข้าหาแล้วครับสุดสาครก็ไม่หนีครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่ห้าของรายการครับ ระหว่างสุดสาครสพรพิมลไอ้หนูอภินิหารจากนครราชสีมากับเพชรกล้าอีสานแทรกเตอร์จากอุดรธานี ถัดจากคู่นี้จะเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับระหว่างธนาเพชรชิงชัยน้องรักยิมไอยมทูตปากแดงจากจังหวัดตราดครับ จะเปิดศึกปะทะจอมเก่าเช่นกันครับกิติศักดิ์ชรัตนชัยขุนเข่าเมืองแกงจากระยองและถัดจากคู่แชมป์ชนแชมป์ก็จะเป็นการ ต้องบอกว่าเป็นนัดชิงครับระหว่างธนาเพชรเมืองพรหมสพิชิตชัยกับดาวเด่นกำนันลีนุปราณบุรีในรุ่นพิกัดห้าสิบสี่กิโลกรัมเอาละครับท่านผู้ชมครับมาตามกันต่อในคู่ที่ห้าของรายการครับ
ขยับเข้าหาบ้างแล้วครับสุดสาคร พยายามจะวางซ้ายเกี่ยวได้พยายามตัดล่างเลยครับเพชรกล้าเอาละครับเกมเดือดแล้วครับ
ครับสุดสาครต้องเดินเปิดเกมครับวางด้วยแข้งขวาอาวุธกันหนักนะครับสำหรับธนาสุดสาครเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
อือหือ
ขวามา
อือหือพยายามจะโต้ด้วยขวาแล้วครับเพชรกล้าสุดสาครโต้ด้วยขวาทันทีพยายามจะเปิดเกมเข้าหาแล้วครับสุดสาคร
ครับตั้งไว้ครับวงในพยายามจะบิดเหลี่ยมมาทิ้งด้วยหมัด ไล่แขนล็อกล่างตีเลยครับ
อือหือ
เอาละครับพยายามจะใช้จังหวะล็อกล่างครับธนาเพชรกล้า แยกออกมาครับ
สุดสาครยังคงเดินต่อแล้วครับ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งขวาเพชรกล้าขยับเข้ามายังทำอะไรไม่ถนัดครับ
ไม่ยอมให้เข้าถึงตัวเหมือนกันครับสำหรับธนาสุดสาคร
อือหือ ขยับโยก วางแข้งขวาเพชรกล้าเก็บไว้ได้เลยครับแล้ววางซ้ายโต้ด้วยขวาคืน
อาวุธมวยนะบอกว่าเก่าครับเลือกออกในจังหวะที่ชัดครับสายหน้าหลุดไป ธนาเพชรกล้าก็โดนถักๆนะครับ
ขยับวางขวาเพชรกล้ายังเก็บไว้ได้เลยครับ
นะครับดีดมาซ้ายเจอขวาคืน
อืมพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับเพชรกล้า สุดสาครไม่สนแล้วครับเดินหน้าตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยแข้งขวา
เอาละครับเพชรกล้าลงล่างครับสุสาครไล่จี้ พยายามจะเบียดครับสุสาคร
อืม
นะครับ ดูครับหาจังหวะเข้าทำลำบากครับโอ้กรรมการเรียกทั้งคู่มาเตือนอีกครั้งครับ เอาละครับ สุสาครก็ต้องลงทุนแล้วครับ เพราะว่าเพชรกล้านี่จังหวะดักจังหวะสองเก่งครับ
พยายามโอ้โหแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเลยครับ พยายามวางซ้ายเจอขวาสวน
นะครับ ซ้ายหน้ามาซ้ายหน้าอีกทีเอาคืนเกี่ยวถ่ายทิ้งก่อนครับ
อืมขึ้นมาว่ากันต่อ สุสาครโยกเข้ามา
ครับเพชรกล้าพยายามจะขยับบ้างเลยครับ เบียดอึดอัดครับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นการวัดกันที่จังหวะฝีมือครับ
อืม พยายามวางซ้ายเจอเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งซ้ายเลยครับ
เพชรกล้าทิ้งด้วยหมัดแล้วก็ขวางหน้าตีซ้าย ขวางมาตีซ้ายกระชาก
โอ้โห
เสียหลักหกคอมเมนต์ตีลังกาไปทั้งคู่ครับ
อืม พยายาม
นะครับเดินหน้าต่อครับทางด้านสุสาคร
พยายามจะโยกเข้าหาแล้วครับสุสาคร แทงหมัดเย็บซ้าย เพชรกล้าวางซ้ายสุสาครวางขวาคืนแล้วล็อกในตีด้วยซ้ายเลยครับเพชรกล้าแล้วตีด้วยขวา
เอาละครับแยกออกมาอีกครั้งครับหมดยกที่สองครับ
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่วัดจังหวะฝีมือสายตาและก็ ไอ คิว มวยกันเลยครับคู่นี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไปสองยกครับเดี๋ยวดูสามนาทีที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ธนาสุสาครเปิดเกมบุกก่อนนะครับแต่นี่ครับเกี่ยวได้แกตัดทิ้งเลยครับธนาเพชรกล้าความเก๋าครับ อยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับ
อืม พยายามจะลัดล่างแก้ไขสถานการณ์ครับเอาแล้วครับว่ากันต่อยกสุดท้ายครับ เบียดเข้าหาทันทีครับสุดสาครเพชรกล้าวางซ้ายเจอแข้งขวาสวนพยายามถีบซ้ายไว้ ล็อกในพยายามจะลัดล่างเลยครับ เพชรกล้า
ดูครับลงล่างเลยครับธนาเพชรกล้า เอาละครับ แยกออกมาครับ เปลี่ยนแผนครับโอ้โหกระโดดแทง
อืมพยายามจะเล่นเกมแล้วครับสุดสาครเพชรกล้าวางซ้ายสุดสาครตบด้วยหมัดฮุกซ้าย โยกเข้าหาเลยครับ
เอาละครับ ฮุกซ้ายไม่โดนครับเพชรกล้าเอ้าจังหวะบวกแต่เจอเขี่ยขาหน้าครับ
อืม สุดสาครเบียดเข้าหาอีกแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องเบรกเกมก่อนครับ โอ้ กระจับน่าจะหลุดแล้วครับ เดี๋ยวดูครับตอนนี้ตามกฎกติกาครับ ต้องใส่ให้เรียบร้อยครับ เอาละครับได้แล้วครับไม่มีปัญหาครับ
ว่ากันต่อเลยครับ สุสาครขยับเข้ามาเพชรกล้าถีบซ้ายไว้แล้วเสียบด้วยเข่าขวา สลับเสียบด้วยซ้าย คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับสุสาครสวนสวนด้วยเข่าขวาทันที
พยายามจะฮุกซ้ายดักวางซ้ายหน้าเอาแล้วครับขวานายมาตีขวาก่อนครับเพชรกล้าให้จังหวะล็อกล่างแกดูครับ ขย่มเลยครับ
โอ้ล็อกได้เหนียวล็อกได้แน่นเลยครับ เอาละครับไม่หนีแล้วครับปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกในตีด้วยเข่าขวาตีด้วยขวา
โอ้โหพอเกมบุกน่ากลัวครับ รัดตีเลยครับ
อืม เล่นงานรุ่นน้องนี่เปิดตำรารับแทบไม่ทันเลยครับ ขยับมาพยายามจะเสียบซ้ายครับสุสาครแล้วลงล่างอีกแล้วครับเพชรกล้า
โอ้ยวงในดูครับแกตีไม่เลี้ยงเลยครับจังหวะรัดเอวของทางด้านเพชรกล้า มาไว้จิ้มขวา
อืม สุสาครพยายามจะเบียดเข้ามา
นี่ครับเตะซ้ายก็คืนด้วยขวาครับสุสาคร นะครับล็อกเอาไว้พยายามจะรัดเอวครับตี แล้วเทเลยครับโอ้โหนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นมาว่ากันต่อแล้วครับ ขยับเข้ามาแล้วครับเพชรกล้าสุสาครทิ้งด้วยหมัดขวา
ครับพยายามจะ อาศัยตัวเลือกก็คือคือหมัดแหละครับทางด้านสุสาคร ครับเดินหน้าบุกเข้ามาอีกครั้งครับวางซ้ายคืนขวา
โอ้โห แกเก็บไว้ได้เลยครับ เพชรกล้าวางซ้ายอีกแล้วครับสุสาครพยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นเลยครับโดยเฉพาะหมัดขวาตรง
ไล่ตอนต่อแล้วครับทางด้านสุสาคร ครับโยกมาไม่ออกครับ รวบเอาไว้ แยกออกมาครับ
สุสาครขยับมาเจอซ้ายหน้าโอ้แล้วล็อกในดูครับจังหวะลัดล่างของแกนี่เหนียวจริงๆครับ
ครับพยายามจะค้ำเอาไว้ครับ แล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อือหือ
นี่คู่ที่ห้าของรายการครับระหว่างธนาสุสาครสพรพิมลไอ้หนูอภินิหารจากนครราชสีมาครับกับเพชรกล้าอีสานแทรกเตอร์ครับ ดูครับพยายามจะรัดเอวครับตีด้วยขวา ซ้ำเข้ามาอีกทีครับ โอ้โห เพชรกล้าจังหวะสุสาครพยายามจะลอยตัวแล้วทิ้งด้วยหมัดนี่ครับโอ้แกฉลาดครับเขี่ยขาหน้าทิ้งเลยครับ
โอ้โห
ดูนะครับยกมาเสียบซ้ายครับ
อืม
แล้วถีบด้วยขวาอีกที นะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าคู่ที่ห้าของรายการครับ ตอนนี้เราไปฟังการตัดสินบนเวทีกันก่อนครับ
หลังจากผ่านไป สาม ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน And now it's time for the fighter prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
No prize. Max Muay Thai mobile app.
Ladies and gentlemen, after just after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, เพชรกล้าอีสานแทรกเตอร์
Fight Super Bonus.